Lenovo ThinkStation พี สามห้าแปด Tower เครื่องคอมพิวเตอร์ระดับ Workstation ตัวเล็กแต่สเปคแรง กินไฟน้อย ราคาจับต้องได้
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับการทำงานในสำนักงานหรือว่าองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดเล็กระดับ เอส เอ็ม อี ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงองค์กรขนาดใหญ่ระดับ Enterprise เลยนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับคือ Lenovo ThinkStation พี สามห้าแปด Tower เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ระดับ Workstation ซึ่งมีความแตกต่างกันระหว่างเครื่อง Desktop คอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเขาใช้ฮาร์ดแวร์ที่คัดสรรมาเพื่อความเสถียรในการทำงานแบบหนักๆ การทำงานแบบยาวนาน แล้วก็ราคาเขาเนี่ยจับต้องได้นะครับ จะเป็น เอส เอ็ม อี ก็สามารถซื้อหาได้ องค์กรใหญ่ๆ ซื้อไปเป็น ห้าสิบ เครื่อง ร้อย เครื่องก็เหมาะมากๆเลย ไปดูรีวิวกันครับ Lenovo ThinkStation พี สามห้าแปด Tower นะครับ พอบอกว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ระดับ Workstation หลายคนอาจจะมีคำถามว่า พี่ครับ เครื่อง Workstation มันต่างจากเครื่อง Desktop คอมพิวเตอร์ที่เราซื้อมาใช้ตามบ้านกันอย่างไร อันดับแรกดูจากลักษณะทางกายภาพนะครับ ก็แตกต่างกันแล้ว เครื่อง Workstation จะเป็นเครื่องที่มีขนาดเล็ก ในขณะที่ Desktop คอมพิวเตอร์นะครับที่เราใช้ตามบ้านเคสนี่ยิ่งใหญ่อลังการ มีพัดลม มีการ์ดจอขนาดใหญ่ๆ แล้วก็มีไฟแสงสี อาร์ จี บี ใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้ตรงกันข้ามหมดเลยสำหรับการทำงานในองค์กรนะครับ ในองค์กรเครื่องคอมพิวเตอร์ต้องเป็นไซส์เล็กๆ เพราะว่าโต๊ะทำงานเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพื้นที่มากพอนะครับ อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของพื้นที่การทำงาน เพราะฉะนั้นเครื่องต้องเป็นไซส์เล็กๆ วางอยู่มุมใดมุมหนึ่ง บางทีต้องไปวางเรียงกันหลายๆเครื่องเพื่อให้ประหยัดพื้นที่มากที่สุด แต่เห็นเครื่องไซส์เล็กๆแบบนี้นะครับ ไส้ในก็ต้องแตกต่างกันกับเครื่องเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ทั่วไปด้วย สเปคของเครื่องในระดับ Workstation เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่คัดมาแล้ว เป็นรุ่นพิเศษโดยเฉพาะตั้งแต่ ซี พี ยู RAM การ์ดจอ หรือว่าชิ้นส่วนอื่นๆ จะต้องเป็นรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานหนักๆในระดับสำนักงานในระดับองค์กรโดยเฉพาะ เพราะว่าองค์กรเนี่ยเครื่องบางเครื่องนะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด เจ็ด วัน บางทีผ่านไป หนึ่ง ปียังไม่ได้ดับเครื่องเลยก็มีทำหลายหน้าที่มากเครื่อง Workstation เป็นเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นได้ เป็นเครื่อง render โปรแกรม สาม มิติก็ทำได้ เป็นเครื่องตัดต่อวิดีโอทำงานหามรุ่งหามค่ำ เพราะฉะนั้นมันแตกต่างจากเครื่องเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ที่เราซื้อไปใช้ตามบ้านครับ ไส้ในก็ไม่เหมือนกันแล้ว ลองมาดูสเปคของ Lenovo ThinkStation P สามห้าแปด Tower เริ่มจาก ซี พี ยู เลย นี่ ซี พี ยู ของรุ่นนี้นะครับ เป็น เอ เอ็ม ดี ครับ เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen Pro Ryzen Pro เนี่ยเป็น ซี พี ยู รุ่นพิเศษของ เอ เอ็ม ดี ที่ทำมาเพื่อการทำงานในระดับองค์กรโดยเฉพาะนะครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นรุ่นพิเศษที่มีความเสถียรสูง ใช้เทคโนโลยีการผลิตขั้นสูง มีการตรวจสอบเป็นอย่างดีก่อนที่จะถูกจำหน่ายออกมาและถูกนำมาใช้งาน อย่างตัวรุ่นนี้นะครับก็เขาจะมีสเปคให้เลือก มี Ryzen สาม Pro Ryzen ห้า Pro Ryzen เจ็ด Pro เก้า Pro ตามแต่ระดับของการทำงาน คือ Ryzen Pro เนี่ยเขาก็มีให้เลือกเหมือน Ryzen แบบเดสก์ท็อปทั่วไป แต่มีคำว่า Pro ห้อยท้ายไปด้วย อย่างตัวที่มารีวิวในวันนี้นะครับ ผมเซตเป็นสเปคตัวอย่างขึ้นมาให้ดู หนึ่ง ชุด ตัวนี้ใส่เป็น Ryzen เจ็ด Pro ห้าแปดสี่ห้า ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู แปด Core สิบหก Thread Run Speed Clock สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมเทคโนโลยีระดับ เจ็ด นาโนเมตร ผลิตโดย ที เอส เอ็ม ซี นะครับ ใช้งานคู่กันกับเมนบอร์ดนะครับ ที่ชิปเซ็ตจะต้องรองรับกับ Ryzen รุ่น Pro ด้วยนะครับ นั่นก็คือเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซ็ต เอ เอ็ม ดี Pro ห้าหกห้า นะครับ ตัว ซี พี ยู Ryzen เจ็ด Pro ตัวนี้นะครับ เป็น ซี พี ยู ที่มีสมรรถนะสูง แต่กินไฟน้อยมากๆ ค่า ที ดี พี ของการกินไฟของเขาอยู่แค่ หกสิบห้า วัตต์เท่านั้นเองครับ พอเป็นเครื่องระดับ Workstation ทำงานในสำนักงานนะครับ ต้องกินไฟน้อยๆ เพราะอะไร กินไฟน้อยๆ แต่มีประสิทธิภาพสูงๆ เพื่อที่ว่าเวลาทำงานอย่างยาวนาน หรือทำงานหนักๆ เปิดแช่เป็นเวลานาน ความร้อนจะได้ไม่สูงไงครับ กินไฟแค่ หกสิบห้า วัตต์ ที ดี พี เนี่ยนะฮะ ความร้อนจะน้อยมาก จะทำให้เครื่องนั้นสามารถทำงานได้อย่างยาวนาน แล้วก็มีประสิทธิภาพดี ใช้งานได้ทนทานอีกด้วย แรมก็เหมือนกันครับ พอเป็นเครื่องระดับ Workstation นะครับ แรมก็ต้องเป็น แรมแบบ อี ซี ซี RAM อี ซี ซี ย่อมาจาก Error Correction Code นะครับ เป็นแรมชนิดพิเศษที่จะมีชิปเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งในแผงแรมนะครับ ชิปตัวนี้จะทำหน้าที่ตรวจสอบข้อผิดพลาดในการทำงานของแรม แล้วแก้ไขข้อผิดพลาด ซึ่งจะทำให้แรมที่เป็นแบบ อี ซี ซี เนี่ย เวลาคุณใช้ทำงานนะครับ มันจะมีข้อผิดพลาดหรือมีข้อ Error น้อยมาก นั่นหมายความว่ามันจะมีความเสถียรสูงมากๆ เหมาะสำหรับการทำงานแบบยาวๆ แล้วไม่มีปัญหาเรื่องแรมเลย เครื่องจะไม่แฮงก์ เครื่องจะไม่สะดุด จะไม่กระตุกเลย แรมแบบ อี ซี ซี ก็มีความจุให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ แปด กิก สิบหก กิก ไล่ขึ้นไปสูงสุดจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลย ซึ่งแรมชนิดนี้จะมีราคาสูงกว่าแรมทั่วๆไปนะครับ ต่อมาเป็น Storage นะครับ รุ่นนี้นะครับ เห็นเครื่องเล็กๆ แบบนี้นะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ดอท ทู NVMe แล้วก็ใช้งานร่วมกันกับฮาร์ดดิสก์จานหมุนขนาด สามจุดห้า นิ้วได้ด้วยนะครับ Storage สูงสุดเนี่ยผสมทั้ง สอง อย่างทั้ง เอส เอส ดี และฮาร์ดดิสก์จานหมุน คุณสามารถใส่ Storage ได้สูงสุดในเครื่องนี้ สิบ เทราไบต์ แล้วตัว เอส เอส ดี แล้วก็จะได้ เอส เอส ดี น่าจะเป็น speed ระดับ พี ซี ไอ Express Gen สาม นะครับ เพราะว่า speed เนี่ย read write ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าเมกขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการทำงานในระดับ Workstation นะครับ เน้นเรื่องของความจุเพื่อที่จะจัดเก็บไฟล์เยอะๆ มากกว่า เป็นเครื่อง Workstation แต่มีการ์ดจอด้วยนะครับ เพราะว่าการทำงานในระดับองค์กรเนี่ยบางทีเป็นงานด้านสถาปัตยกรรม งานด้านออกแบบงาน แคด แคม หรือใช้ประมวลผลกราฟิก สาม มิติ ก็ต้องมีการ์ดจอด้วยนะฮะไม่งั้นทำงานไม่ได้ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ เครื่องเล็กขนาดนี้นะครับ ไซส์ mini เอ ที เอ็กซ์ แบบนี้แล้วจะใส่การ์ดจอเข้าไปได้ไง การ์ดจอทุกวันนี้นี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยทีเดียว โอ้โห ได้ครับ เป็นการ์ดจอแบบประสิทธิภาพสูงด้วยนะครับ การ์ดจอที่ผมยกตัวอย่างเซตมาให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ที่ใส่อยู่ในเครื่องนี้คือ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เอ สองพัน หลายคนอาจจะไม่คุ้น เอ๊ะ พี่ทำไมชื่อซีรีส์ไม่ค่อยคุ้นเลย NVIDIA รุ่นไหนกันแน่ ถ้าเป็นคนสายทำงานนะครับ สายตัดต่อวิดีโอ สายทำกราฟิก สาม มิติ งานด้านสถาปัตย์ สมัยก่อนคุณจะรู้จักกับการ์ดจอ NVIDIA Quadro เป็นอย่างดีนะ นั่นคือการ์ดจอสำหรับงานด้านกราฟิกโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่เน้นเล่นเกมนะ การ์ดจอแบบนั้น NVIDIA Quadro นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วเขาก็ปรับเปลี่ยนชื่อซีรีส์นะครับ เพื่อให้เข้ากันกับซีรีส์ที่เป็นทางฝั่งเกมอย่าง GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะเรียกชื่อเป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วก็มีรุ่น เอ สองพัน เอ สี่พัน เอ หกพัน ซึ่งจะมีให้เลือกเหมือนกันนะครับ แต่พอเป็นการ์ดจอสำหรับการทำงานในระดับเครื่อง Workstation นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอแบบ low profile คือเขามีขนาดเล็กมากๆ เล็กเท่าฝ่ามือนะครับ คือคืบเดียวอ่ะ เป็นการ์ดจอคืบเดียว ซึ่งทำให้สามารถใส่เข้าไปในเครื่องเล็กๆนี้ได้นะครับ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนแค่ชุดเดียวเล็กๆ เงียบๆ แต่ความแรงนี่ระดับไหนรู้ไหมฮะ เพราะว่า NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เอ สองพัน ตัวนี้นะครับ ชิปประมวลผลกราฟิกเนี่ย เป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เลยนะ คือชิปประมวลผล จี เอ หนึ่งศูนย์หก นั่นเอง โอ้โห เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพความแรงของการ์ดจอตัวนี้นะครับ จะอยู่ในระดับเดียวกันกับ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti กับ สามศูนย์หกศูนย์ ระดับนั้นเลยนะครับ แต่เป็นการ์ดจอขนาดเล็กๆนะครับ กินไฟน้อยด้วย นี่เป็นการ์ดจอที่กินไฟเพียงแค่ เจ็ดสิบ วัตต์เท่านั้นเอง โอ้โห ซี พี ยู ก็กินไฟน้อย หกสิบห้า วัตต์ การ์ดจออีก เจ็ดสิบ วัตต์ เบ็ดเสร็จรวมๆแล้วเซตนี้กินไฟแค่ประมาณร้อยนิดๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น power supply ครับ ไม่ต้องใหญ่เลย power supply สามร้อย วัตต์ก็ทำงานได้แล้ว ทั้งหมดจึงขมวดรวมอยู่ใน ThinkStation พี สามห้าแปด Tower เครื่องเล็กๆแบบนี้แต่ทรงประสิทธิภาพมากๆ แล้วสเปคที่ผมยกมาทั้งหมดนี้นะครับ แจกแจงให้คุณผู้ชมรับทราบอีกทีหนึ่งว่าคุณสามารถ custom ได้หมดเลยนะครับ คุณสามารถเลือกตั้งแต่ ซี พี ยู เป็น Ryzen Pro นะครับ คุณเลือกเลย สามห้าเจ็ดเก้า RAM เลือกได้ตั้งแต่ แปด กิก ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จะเอาแบบ อี ซี ซี ก็ได้ Non อี ซี ซี ก็ได้ Storage ก็เลือกได้ตั้งแต่หนึ่งเทราไบต์ไปจนถึง สิบ เทราไบต์ การ์ดจอก็เหมือนกันครับ การ์ดจอรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น NVIDIA ที สี่ร้อย นะครับ อันนั้นคือรุ่นล่างสุด แล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับ มาเป็น เอ สองพัน ก็มีไล่ไปจนสูงสุดคือระดับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Power Supply ก็เลือกได้ สามร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วแต่ฮาร์ดแวร์ที่คุณเลือกนะครับ นี่คือความยืดหยุ่นของ Lenovo ThinkStation P สามห้าแปด Tower ตัวนี้ Custom Spec ตามงานที่คุณทำได้เลย ลอง setup เครื่องนะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ นี่วันนี้ผมเซตมากับจอเนี่ยแบบเข้าชุดกันเลยนะครับ นี่คือจอของ Lenovo ThinkVision พี ยี่สิบเจ็ด เอส สามสิบ นะครับ เป็นจอ ไอ พี เอส ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว แล้วเป็นหน้าจอแบบ Anti Glare ด้วยนะครับ ไม่มีแสงสะท้อน ค่าสีสันของจอ เอส อาร์ จี บี Color Gamut ระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้สีสันที่ถูกต้องมากๆตัวจอเนี่ยสามารถปรับผิวก้มเงย แล้วก็เลื่อนขึ้นบนลงล่างได้ด้วย โอ้โห น่าใช้มากๆ จอตัวนี้ ลองทำงานดูครับ ผมเป็นสายตัดต่อวิดีโอ เป็นครีเอเตอร์ ผมก็เปิดโปรแกรมโยนไฟล์ตัดต่อวิดีโอระดับ สี่ เค เข้าไป ตัดซ้อนกันหลายๆ layer นะครับ แล้วลองทำงานดูนะครับ พลังประมวลผลของ Ryzen เจ็ด Pro ห้าแปดสี่ห้า กับการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เอ สองพัน นะครับ ตัดต่อไหลลื่นมากๆ เรียกว่าโยกไทม์ไลน์กันเนี่ย พลิ้วไหวเลยทีเดียว ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ Export ออกมาก็สามารถสร้างไฟล์ได้อย่างรวดเร็ว นี่ถ้าเอาไปให้คนที่ทำงานสายกราฟิกนะครับ พวกงานสถาปัตย์หรือคนที่ทำงานกราฟิก สาม มิตินะ โอ้โห เชื่อได้ว่าเวลาที่เขาสร้างโมเดลขึ้นมานะครับ หรือว่าสร้าง object ขึ้นมาใส่ mapping พื้นผิวลงไปเสร็จเรียบร้อย บางทีจะหมุนชิ้นงานดูนะครับ หมุนดู viewport ต่างๆ ถ้าสเปคเครื่องไม่แรงพอ เวลาหมุนดู viewport มันจะกระตุก มันจะค้าง แล้วมันก็จะต้องประมวลผลก่อน แต่สเปคของ Ryzen เจ็ด Pro กับ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เอ สองพัน เนี่ย หมุน viewport ดูแบบลื่นๆเลย โอ้โห เรียกว่าดูทุกมุมทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพเลยนะครับ ในขณะที่หันมาที่ตัวเครื่อง อุ้ยทำไมเครื่องมันตัวเล็กจิ๋วน่ารักขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อว่าเครื่องขนาดนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพทำงานได้ขนาดนี้นะครับ แล้วกินไฟน้อย แล้วทำงานแบบเงียบๆ ลมพัดเอื่อยๆ ความร้อนก็ไม่มีนะครับ โอ้โห นี่ถ้าเอาไปทำเป็น render farm นะครับ เหมือนอย่างในหมู่บ้านผมเนี่ยมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับเขามีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ สี่สิบ เครื่อง รับงานจากฮ่องกงนะครับ สี่สิบ เครื่องเนี่ยทำงานคนคนเดียว เดินเข้าไปถึงเนี่ยต่อ network กันไว้หมดแล้ว เปิดปุ๊บรับงานไฟล์ ทรี ดี มาจากฮ่องกงนะครับ แล้วก็สั่งทุกเครื่อง render พร้อมกันเป็น render farm แล้วก็ขับรถออกไปจากบ้านไปเลย สาม วันกลับมาอีกทีหนึ่ง render เสร็จเรียบร้อย โอ้โห เหมาะมากเลยเครื่องแบบนี้ นี่แหละครับคือ Workstation ทั้งหมดนี้คือ Lenovo ThinkStation พี สามห้าแปด Tower จำชื่อรุ่นของเขาไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าคนที่อยากจะได้เครื่องคอมพิวเตอร์ไว้ใช้ทำงานนะครับ เอาแบบว่าทำงานหนักๆ อึดถึกทน เสถียรนะครับ ไม่มีงอแง ไม่มีบิดพลิ้วนะครับ เรียกว่าเชื่อถือได้อย่างแน่นอน เหมาะมากสำหรับการทำงานในระดับองค์กร แล้วองค์กรของคุณเนี่ยจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเครื่องในระดับราคาเริ่มต้นของเขานะครับราคาประหยัดมากๆ ราคา สามหมื่น กว่าบาท นี่คือระดับเริ่มต้น ซึ่งถ้าเทียบแล้วนะครับ มันก็พอๆกับคุณไปประกอบเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ตามร้านทั่วไปเลย แต่ตัวนี้เสถียรกว่า เพราะเป็นฮาร์ดแวร์ที่คัดมาสำหรับการทำงานในระดับนี้โดยเฉพาะนะครับ ปรับแต่งได้ทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ ซี พี ยู RAM การ์ดจอ ความจุ Storage Power Supply เลือกในระดับราคาที่คุณต้องการได้เลยสนใจลองเข้าไปจัดสเปคดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์ lenovo dot com slash th แล้วยังมีบริการหลังการขายที่ดีอีกด้วยนะครับ กับ warranty แบบ On-Site Service หนึ่ง ปีเต็ม แต่เชื่อผมเถอะ หนึ่ง ปีแรกคุณไม่ได้ใช้บริการ warranty แน่นอน เพราะเครื่องเขาทนและเสถียรว่ากันไปโน่นน่ะ สี่ห้า ปีเป็นอย่างต่ำ